โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้ผมก็จะมาแนะนำปืนนะฮะ เป็นปืนที่ใช้ในราวเอ่อราวโบนัส ราว eco หรือว่าราวต่างๆที่แบบ ใช้เงินค่อนข้างที่จะน้อยนะ เป็นแบบ ราวที่แบบไม่มีตังค์นั่นเองนะครับผม โอเค ปืนนั้นที่ผมจะมาแนะนำนั่นก็คือใช่แล้วครับ ในปกคลิปก็บอกอยู่แล้วครับ Marshal นะครับผม ค่าตัว เก้าร้อยห้าสิบ ครับ stat ศีรษะ สองร้อยสอง ลำตัว หนึ่งร้อยหนึ่ง และขา แปดสิบห้า ผมก็ stat ค่อนข้างที่จะดีเลยนะ ก็เป็น ค่อนข้างแรงเลยแหละนะทุกคน ก็หัวนัดเดียวตายนั่นเองนะครับผม นี่ครับทุกคน หัวนัดเดียวตายเนาะ แล้วตัวก็สองนัด อ่า ขาก็สองนัดนะครับผม เอายิงเท้าสิ โอเคครับ เท้าก็สองนัดนะครับผม โอเค ปืนนี้มีคุณสมบัติที่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะ โอเค ก็คือ สามารถแบบ one tap คนที่แบบอยู่ไกลๆได้นะครับ เป็นปืนที่ตัดคนที่อยู่ไกลๆได้ค่อนข้างดี ด้วยความที่มันเป็น sniper rifle เนี่ยทำให้ fire rate ค่อนข้างที่จะต่ำมากนะ เพราะมันเป็น rifle นั่นเอง โอเค สิ่งที่คุณควรรู้ก็คือการวางเป้านั่นเองครับผม การวางเป้าเนี่ยสำคัญมากๆต่อการเล่น sniper rifle เพราะหนึ่งเลย เราจะยิงศัตรูได้ง่ายขึ้นนะครับผม แบบว่า peek ออกไปยิงเป้าออกไปเกิน หรือว่าเป้าออกมา ไม่ถึงตัวศัตรูนั่นเองครับผม โอเค เราต้องจินตนาการขึ้นมาเองนะครับว่าศัตรูอยู่ตรงไหนนะครับ หรือถ้าคุณไม่รู้จริงๆก็ peek แบบว่า peek check นะครับผม ให้รู้ศัตรูอยู่ตรงไหน แล้วก็จินตนาการว่าศัตรูควรจะอยู่ตรงนี้ วางควรจะวางเป้าตรงนี้ แล้วก็ peek ออกไปยิง โอเค ประมาณนี้ครับผม ต่อไปนะครับก็คือการ flick shot ครับ การ flick shot เนี่ยจะเป็นการทำแบบนี้ครับผม เป็นการลากเมาส์ไปหาศัตรูอย่างรวดเร็วนะครับผม โอเค ผมก็จะมาแชร์การฝึกของผมนะครับว่าผมฝึกยังไงในเอ่อใน Fire Range เอ่อในเขาเรียกว่าอะไรยิงบอทใช่ สนามฝึก ในในอะไรนะเขาเรียก สนามยิงบอทโอเค ผมฝึก วอร์มนะครับ วอร์มบวกกับฝึกนะ ก็คือการ เอ่อถ้าเมาส์ที่เอ่อตัวหัวบอทนะครับ หัวของบอทเนี่ย แล้วก็ flick shot อ่าแบบนี้ ทำไปเรื่อยๆครับ จนกล้ามเนื้อเราแบบจนชินจนกล้ามเนื้อเราจำได้จนเราไม่ต้องแบบต้องเกร็งหรือว่า ต้องแบบตั้งใจเล่นขนาดนั้นนะ ก็แค่แบบลากเมาส์ไปหาศัตรู แบบนี้ครับ อย่าไปเกร็งนะฮะมันจะไม่โดนเอาแล้วคุณจะหัวร้อนนะฮะคุณจะเหนื่อยแทน ปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติครับ การยิงที่ดีที่สุดก็คือการยิงตามธรรมชาติของเราเนี่ยแหละครับ Muscle Memory โอเค พอผมวางแบบนี้เสร็จ ผมก็จะเข้าไปใกล้ศัตรูแล้วก็ฝึก อ่า movement สักนิดนึงนะฮะ ก็เป็นการ no scope นั่นเองครับ Marshal เป็นปืนที่ no scope ไม่รู้สิครับ ผมว่ามันตรงอยู่นะ เห็นป่ะทุกคน แล้วแบบ fire rate ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามการตามที่เรายิงออกไปด้วยนั่นเองนะครับ โอเค พอเราฝึก movement หรือว่าขยับตัวแล้วก็ยิงไปด้วยนะครับ ให้เราฝึกไปด้วย เพราะว่าในเกมจริงเราคงไม่มายืนแบบว่า ยืน peek นิ่งๆ แล้วก็ยิงกับศัตรูหรอกใช่ไหมฮะ แบบว่าเราเจอศัตรูไกลๆแล้วก็อาจจะแบบพอยืนทำได้อยู่ แต่พอเราเจอใกล้ๆนะครับเราก็ต้องแบบ movement สักนิดนึงนะฮะให้แบบฝั่งนั้นเขาต้องขยับเมาส์นะครับผมโอเค วิธีการที่ทำให้ยิงง่ายขึ้นอีกนะครับผมก็คือการ copy การเคลื่อนที่ของศัตรูนั่นเองครับ คือศัตรูเดินไปทางซ้าย เราก็เดินไปทางซ้ายแล้วก็ขยับเมาส์นะครับผมแบบนี้นั่นเอง ก็คือการมันจะทำให้เราขยับเมาส์น้อยลงนั่นเองนะครับผม แล้วก็จะมีโอกาสโดนมากขึ้นนั่นเองครับ ถ้าเรา copy การเดินของศัตรู โอเค ต่อไปเป็นการฝึกใน deathmatch ครับ เราไปเจอกันใน deathmatch ได้เลยไปโอเค เรามาอยู่ใน deathmatch นะครับ ก็ deathmatch เนี่ยเป็นการฝึกที่เหมือนจริงที่สุดแล้วนะ โอเค เริ่มเลยครับ God damn it. Oh shit.
Aboa.
Oh my god.
Darkest girl goes bye.
Oh my god.
Bye bye, Boomer.
Oh shit. เหงามากเลยอะ
Mm-mm. Too stupid. Trinity, you're welcome.
อุ้ย โอ้
Quadra.
โอ้
Darkest girl goes bye bye.
โอ้ โอ้ โอเคครับ เรามาทวนกันดีกว่า เล่น Marshal นะครับ ให้เล็งที่หัวตะเล็งเป้าไว้ให้ดี แล้วก็ฝึกการ flick shot แค่นี้ครับผม ก็คือการวางเป้าดีๆ การ flick shot แล้วก็ฝึก flick shot นั่นเองครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมใดๆก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
Spike down B. Easy. You're done. Your service.
Night night.